สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับแล้วก็เรื่องภัยพิบัติด้วยนะต้องบอกว่านะเราไม่รู้หรอกครับนะว่าพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเดือนหน้าปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยู่อย่างไม่ประมาทนะก็พอใจนะครับอย่าอยู่ด้วยความอยากหรือไม่อยากนะแต่อยู่ด้วยสติปัญญานะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะฮะจริงๆพรุ่งนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเราอาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราไม่รู้ว่าเดือนหน้าปีหน้าจะเป็นยังไง นะสภาวะเศรษฐกิจนะครับจะทรุดกว่านี้ไหมนะแต่ทิศทางแนวโน้มนะน่าจะนะครับแต่จะทรุดมากทรุดน้อยนะทรุดเร็วหรือช้านะมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราไปคิดเยอะคิดมากปวดหัว บางคนนอนไม่หลับบางคนจะเครียดถ้าเราใช้ชีวิตตามความอยากไม่อยากนะครับมันจะเกิดเป็นความทุกข์ความร้อนขึ้นในจิตใจนะครับเช่นเท่านี้หลายคนอยากจะได้เงินเยอะๆนะอยากจะหนี้สินลดลงมากๆนะครับนะอยากให้ราคาทองคำขึ้นนะอยากให้ดอลลาร์อ่อนนะอยากให้เงินบาทแข็งอะไรประมาณนี้นะครับนะมันไม่เป็นไปตามความอยากเรานะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน นะแต่ถ้าเราอยู่อย่างไม่ประมาทเราก็พอใจคำว่าอยู่อย่างไม่ประมาทคือเตรียมตัว นะถ้าใครติดตามช่องผมมาประมาณ 4 3 2 ปีที่แล้วเนี่ยผมบอกให้เตรียมตัวนะกระจายทรัพย์สินเอาไว้มีให้ครอบคลุมนะทั้งทรัพย์สินที่แท้จริงที่จำเป็นต้องใช้ในภาวะเศรษฐกิจฝืดนะเงินเฟ้อพุ่งนะครับมีทั้งเงินสดทั้งทองคำที่ตัวป้องกันทั้งเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดแล้วก็เงินเฟ้อนะถ้าเราเตรียมตัวแบบเนี้ย นะครับเราก็พอใจในสิ่งนั้นนะอย่าไปทำให้ใจเกิดความรู้สึกว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้พอมันไม่เป็นดังใจหวังมันจะร้อน มันจะกระสับกระส่ายและยิ่งถ้าบวกกับความคิดเข้าไปซึ่งคิดไม่เป็นนะคำว่าคิดไม่เป็นคือจิตมันฟุ้งซ่านนะมันก็จะก่อเกิดความทุกข์ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับจึงมาชวนคุยกันในประเด็นรวมนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าฟังข้อมูลข่าวสารนะจากสื่อกระแสหลักเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลบนะเป็นลบทั้งนั้นเลยนะแต่ท่านต้องการภาพนะชัดเจนนะรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับนะตรงประเด็นเนื้อหาแน่นกระชับเวลานะครับก็สัมมนาออนไลน์กับ ArjarnSek ได้นะครับนะก็มีคอร์ส Concise of Money for People สรุปสาระสำคัญเรื่องเงินนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับแล้วก็คอร์ส 7 ทิศทางสำคัญนะครับของแนวโน้มโลกในทศวรรษนะครับ 2020 นะครับทิศทางนะแนวโน้มเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองนะภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็เรื่องของภัยพิบัติด้วยนะครับแล้วคอร์สใหม่ล่าสุดนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ 21 นะครับท่านที่สนใจคอร์สไหนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะเพิ่มเติมได้ที่ ID Line นะครับเสก 9599 นะครับเพราะฉะนั้นนะเราจึงควรอยู่กับความจริงนั่นเองนะความจริงนะที่ถูกปกปิดนะความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้นะด้วยมายาภาพนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าคำลวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคำลวงที่มาจากผู้อื่นก็ดีนะหรือมาจากตัวเราเองก็ดีนะเพราะบางทีความอคติในตัวเราเองเนี่ยก็ทำให้เรามองโลกไม่สามารถมองตามที่มันเป็นจริงได้นะครับมันด้วยสัจธรรมความจริงที่ว่าเราไม่รู้พรุ่งนี้คือเราไม่รู้อนาคต 100% เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นเป๊ะๆเราไม่รู้อะนะครับแต่ว่าเราเห็นทิศทางแนวโน้มเป็นไปได้นะแต่จะเกิดเร็วเกิดช้านะเกิดหนักเกิดเบาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการคาดการณ์เพราะฉะนั้นด้วยความไม่รู้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดือนหน้าปีหน้าจะเป็นยังไง นี่แหละครับแต่เราต้องอยู่ความจริงเราต้องเจาะลึกค้นหาความจริงซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำมาตลอด4ปี3ปี2ปี1ปีที่ผ่านมานะเจาะลึกความจริงให้ดูแล้วบอกให้ทุกท่านเตรียมตัว เพราะการเตรียมตัวก็คือความไม่ประมาทนะความไม่ประมาทก็คือการเตรียมตัวนั่นเองนะเมื่อเราทำการเตรียมตัวอยู่อย่างไม่ประมาทเราก็พอใจในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นในขณะนี้อย่าไปเร่งเหตุการณ์สถานการณ์นะบางคนก็ไปเร่งเหตุการณ์สถานการณ์ทำไมทองคำยังไม่ขึ้นทำไมทองคำลงเพราะมันแกว่งตัวนะเพราะมันการสู้กันอยู่ระหว่างการช่วงชิงอำนาจ นะอยากให้เงินบาทแข็งแบเงินบาทอ่อนอย่างเงี้ยเราไปบังคับมันไม่ได้นะครับหรือต้องการให้หุ้นนะขึ้นทำไมหุ้นมันลงอย่างเงี้ย นะบังคับไม่ได้ทำไมเงินสกุลคริปโตมันไม่ขึ้นสักทีนึงมันลงนะหรือมันจะลงอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ มันความที่เราจิตใจไม่สงบ นะจิตใจเราถ้าเกิดความอยากไม่อยากนะของความโลภความหลงเขาครอบงำแล้วมันจะร้อนนะจึงมาคุยกันนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้นั่นแหละนะว่ามันจะเป็นอะไรในพรุ่งนี้ในอนาคตในอาทิตย์หน้าในเดือนหน้าในปีหน้าเนี่ยนะครับมันอยู่อย่างไม่ประมาทนะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับนั่นแหละครับพอใจตรงจุดนั้นนะครับแล้วทุกวันนี้ก็คือมีอะไรทำเฉพาะหน้าตรงหน้าก็ทำไป นะมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องปล่อยเวลา นะครับในการทำงานของมันนะเราไปเร่งวันเวลาไม่ได้เหมือนกับเราเตรียมเรื่องของการเพาะปลูกต้นไม้ไว้แล้วเอาต้นไม้ลงดินใส่ปุ๋ยใส่ดินรดน้ำแล้วนะเราไปเร่งมันไม่ได้เร่งการให้ผลมันไม่ได้การให้ผลของมันก็เป็นไปตามนะธรรมชาตินะธรรมดาของมันนั่นเองนะก็เป็นไปตามกฎแห่งการกระทำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้นะเราก็จะนะพบความสุขสงบนะในท่ามกลางความวุ่นวายวิกฤตรอบตัวเราได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการสุขภาพดีจิตแจ่มใสนะเพิ่มพูนพละกำลังในทุกวัยในทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัวนะครับสำหรับผู้สนใจอาหารดูแลสุขภาพอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็มีอัปเดตนะทุกสัปดาห์นะสอบถามได้ที่โทรนะครับ ID Line 081 815 นะ0766นะครับคุณหนึ่งนะครับเพื่อน ArjarnSek อย่าลืมนะครับแฮชแท็ก ArjarnSek ด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วยนะครับก็ดูเพิ่มเติมได้ใน www.
kingdomorganicnetwork.com นะครับ อย่าลืมนะครับ โทร ID Line 0818150766 และขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเครือข่ายนะครับของเกษตรกรนะครับให้เขาเรียกว่ามีกำลังทุนทรัพย์นะครับในการ ทำเรื่องอาหารอินทรีย์กันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องขีดเส้นใต้ให้ดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจนะสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะทุกอย่างมันย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะแล้วก็เป็นไปนะตามเหตุนั้นนั่นเองนะถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย ใจเราก็สงบอยู่ได้นะก็จิตก็ไม่ดิ้นรนนะไม่เร่งเร้าอนาคตให้มันมาถึงหรือเป็นไปอย่างไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ